เอา สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาดูน้ำล้นนะครับ หลังจากฝนตกลงมานะครับ 3 วัน 3 คืน เอาน้ำเต็มเปี่ยมเลยครับ นี่ครับ ฝนเป็นเหตุสังเกตได้เลยครับ หลังจากที่แห้งไปอยู่เป็นเดือนนะครับ วันนี้ฝนตกลงมาแล้วนะครับ โอ้โห 3 คืนเต็มๆ ครับ เมื่อกี้นี่เก็บเครื่องไปแล้วครับ เก็บปั๊มสูบน้ำไปแล้ว หลังจากที่ทิ้งไว้นานนะครับ วันนี้ก็ท่วมแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลองนะครับ คลองที่ไว้สำหรับสูบใส่ข้าวนะครับผม นี่ครับ น้ำอย่างแรงเลยครับ น้ำมาแรงมากครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำป่าน้ำเขานะครับ ที่ตกลงมานะครับ ก็หลายที่ก็อาจจะท่วมแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าตกแบบนี้อีกอาทิตย์นึงก็น่าจะท่วมนะครับ แต่ก็ดีใจหน่อยครับ เพราะว่าในนานะครับ ก็จะมีน้ำหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่เคยตกมาเลยครับ เป็น 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ หายไปเป็นเดือนนะครับ ทิ้งช่วงไปนะครับ ทางบ้านผมเองก็ โอ้โห เห็นใจนะครับ ชาวไร่ชาวนา หว่านข้าวไปก็หญ้าเต็มหมดครับ นี่ครับ น้ำแรงๆ มากเลยครับผม อันนี้คือสัญญาณเตือนนะครับ หลังจากปีที่แล้วก็ท่วมครับ ปีนี้ก็น่าจะมาเร็วหน่อยนะครับ ดูแล้ว ถ้าฝนดีปีนี้ก็ โอ้ ไม่เหมือนเดิมนะครับ ปีที่แล้วก็ท่วมบ้างไม่ท่วมบ้างนะครับ ปีนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ น้ำมาเร็วนะครับ ปีนี้น่าจะท่วมแน่ๆ เลยครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้โห น้ำแบบมาแรงมากครับ